โอ้โหนี่ฮะนี่แหละคือ มันของน้าเล็กนะที่มาแปรสภาพมาเป็น ของหวานแล้วนะก็เป็น มันบวดนี่แหละนะ เป็นไงสีสวยฮะ น่าทานนะสีออก ขาวๆม่วงๆมันๆเนี่ย เป็นไง น่าทานไหมฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ เรามาชิมอาหารรสเด็ดกันนะที่ชื่อว่า มันนะ นั่นก็คือ มันเลือดนก อันนี้มา แปรรูปนะกลายเป็นของหวานนะ ดูน่าทานนะเนี่ย เดี๋ยวมาชิมกันนะ โอ้โหอร่อยมากครับสุดยอดเลย คือความหวานของ ตัวมันมันก็มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น น้ำเชื่อมน้ำหวานที่เราใส่ไปเนี่ยคือไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ นะ แล้วก็ใส่ กะทิมา กะทิสำเร็จรูปก็ได้ฮะทุกวันนี้ทำง่าย อันนี้
รอก่อนมันไม่ตอบ มีเดียวก็เล่นเปิดเล่นได้
อร่อยเลยครับ สุดยอดสุดยอด คือไม่เคยได้กินนานแล้วนะ แบบเนี้ย เนื้อของเขาเนี่ยสามารถที่จะไปทำ พวก เป็นเนื้อไอศครีมได้เลยนะ โห ถ้าเรา แบบ ประยุกต์ใช้พวกนี้ทำเนี่ยโหสุดยอดมากเลย เหมือนกับไอติมเผือกฮะ
ไม่น่ากูโดดไปกูร้านข้าวแม่งไปกินร้านไหน ร้านเลย อะไรหินนะกูว่าจะไปกินเหรอ
เชื่อฮะหลายคนอยากจะกินเหมือนน้าเล็กแล้วนะ ใจเย็นๆฮะ รอปีหน้า ส่ง <laughs> คล้ายๆเผือกนะแต่น่าเรียกว่า อร่อยกว่าเผือก
กูถามจริงเรื่องเกมเหรอ
มันจะไม่มีเส้น ใยเหมือนเผือก
แล้วปีอะไรวะ
และเนื้อมันจะซุยกว่าเผือกเยอะเลย ได้ย้อนวันวานแล้วเนี่ย
เหี้ยเหี้ยอะไรวะ
ฟินฮะฟินฟิน
แล้วมึง
ความสุขอีกอย่างก็คือว่า หนึ่ง เราได้กินในสิ่งที่เราปลูก ดังนั้นเราปลูกในสิ่งที่เรากินเนี่ยถือว่าสุดยอด และอีกอย่างก็คืออดีตที่มันแบบ หลายสิบปีอะที่เราไม่เคยเจอเราไม่เคยกินเราโหยหาพอเราไม่ได้กินแบบนี้ มันสุขใจฮะ ทั้งอร่อยทั้งสุขใจด้วย ก็ลองไป ทำทานกันดูนะฮะมันเลือดนกเนี่ยไปทำมันบวดกินโอ้โหอร่อยจริงฮะอร่อย อยากจะกินทั้งจานนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการ พาชิม มันเลือดนกที่เอามาทำ บวดนะเป็นของหวาน อร่อยฮะอร่อยสุดๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ